สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมและแล้ววันนี้เราก็ได้ตั๋วแล้วนะครับ ตั๋วงานปาร์ตี้หรืองานฉลองครบรอบ 4 ปี Free Fire นะครับ ซึ่งตั๋วเป็นยังไงก็คือตั๋วกิจกรรมนั่นเอง ซึ่งจะมี ID ของเรานะครับ ผมอยู่ตรงแถบตั๋วด้วยนะครับ แบบไหนมาดูกันนี่เลย ID เราจะเป็นบาร์โค้ดนะครับผมอยู่ข้างล่างนี่เลยนี่เห็นไหมคือ ID เรานะครับผมทุกคนต้องมีนะครับผมถ้าเล่นเซิร์ฟไทยนะครับผมเราลองไปเช็คดูเข้าไปตรงโปรไฟล์เราแล้วก็ไปดูครับ ID เดียวกันนะครับ นั่นคือตั๋วของเรานั่นเอง พร้อมที่จะไปเฉลิมฉลองครบรอบ 4 ปี Free Fire นะครับ ซึ่งบอกเลยของแจกฟรีมาก แต่ก่อนอื่นนะครับผมเราไปดูของฟรีที่แบบว่าก็คือเอาเพชรไปทำอย่างอื่นนะครับ ซึ่งเราแค่ top up นะครับผมเราก็จะได้มานะครับผม มันคืออะไรนะครับ พี่ขอแนะนำครับสำหรับคนที่ชอบเติมเพชรนะครับ ไม่ต้องเติมแบบทุ่มก็ได้นะสายฟรีอย่างเราก็อาจจะเติมเป็นแพ็ครายเดือนแบบพี่นะครับผม300ได้ 2,000 เพชรนะครับผมก็ดีนะครับผมมันก็ได้ 2,000 เพชรเลยนะแต่ต้องรับวันละ60วัน60 เพชร60 เพชรไปเรื่อยๆนะครับผม แล้ว ของฟรีที่บอกได้คืออะไรนี่เลย top up นะครับผมนี่ได้แพนด้านะครับผม skin แพนด้าโคตรสวยเลยนะครับผมแบบเป็นแบบ อีควาไลเซอร์อยู่ข้างหลังนะอะไรประมาณนี้แล้วก็กระเป๋ากีตาร์โคตรเท่เลยนะครับผม นี่ กระเป๋ากีตาร์เป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรากดรับแล้วเราก็ไปดูกิจกรรมกันเลยวันนี้จะบอกว่าของฟรีอะไรเยอะมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแต่บอกกีตาร์เท่มาก คือสะพายแล้วอยู่ข้างหลังเลยนะแบบเข้าไปในโหมด 4v4 นี่คือเอากีตาร์ฟาดเลยนะล้อเล่นไม่ใช่ฟาดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเท่แค่ไหนนะครับกับกีตาร์อันนี้ครับ200 199เพชรนะ เป็นไงพี่มีแรคคูนมีกีตาร์ด้วยต่างคนต่างมีกีตาร์โคตรเท่ชาวร็อกอะชาวร็อกอะอยู่เนาะไม่โยนกีตาร์ขึ้นมาพี่ก็มีกีตาร์นะครับผมในประมาณนี้เลยโอเคแล้ววันนี้นะพี่จะพูดเรื่องตั๋วเนี่ยมันก็คือเป็น ID ของเรานะครับซึ่งเราได้ผ่านกฎเกณฑ์แล้วเราก็จะไปร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ Free Fire 4 ปีนะครับผมเดี๋ยวดู skin แพนด้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปทางด้านของกิจกรรมสายฟรีกันเลยนะครับผมซึ่งจัดหนักจัดเต็มนะครับผมนี่ก็สวยดีมีควาไรเซอร์ข้างหลังแบบระยิบระยับนะครับผมมา ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเฮ้ยแต่บอกว่ากีตาร์มันเท่ว่ะ ดูดิดูดิโอ้โหโคตรเท่ใส่กับเสื้อแดงนี่มันเท่จริงๆนะครับผม ดูดูดู มีกีตาร์คู่อ่ะดูดิโคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะโอเคปะ โอเคประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไป top up กัน199เพชรได้กีตาร์นะครับผมมา เดี๋ยวเราเข้ามาดูกิจกรรม 4 ก็คือครบรอบเป็นโฟเฟสก็โฟเฟสก็โฟเฟสหรือเฉลิมฉลองครบรอบ 4 ปีนั่นเองนะครับผม Free Fire ก็คือวันเกิด Free Fire นั่นแหละโอเคไหมมาถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับทุกคนต้องมีตั๋วแบบนี้นะครับแล้วจะมี ID ของเราตรงแท็บบาร์โค้ดนะครับผมมา นี่เลยตั๋วเข้างานปาร์ตี้เฉลิมฉลองครบรอบ 4 ปีใกล้เข้ามาแล้ว skin ฟรีแฟชั่นฟรีและของฟรีอีกเยอะแยะเลยนะครับผมซึ่งมันจะมีโหมดใหม่นะครับโหมดใหม่ก็คือเป็นโหมดเหมือนแบบโหมดงานเลี้ยงประจำปีก็คือเหมือนเกาะลอยที่เราไปนะครับมีของเล่นมีจุดพักมีจุดยิงอะไรแบบแอนิเมชันอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมนี่มีปืนด้วยอันนี้ก็ขอบคุณเครดิตของ Free Fire ด้วยเพจYouTube Free Fire ด้วยนะครับซึ่งปล่อย teaser มาแล้วพี่ก็ทำการ แคปมานิดนึงเนาะโอเคเนาะก็ให้น้องๆดูนะครับเผื่อน้องไม่รู้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็การร่วมมือครั้งใหม่ กับผู้รอดชีวิตคนใหม่ก็เป็นใครครับก็เป็นตัวฮีโร่ใหม่นั่นเอง ฮีโร่แกตัวละครใหม่นั่นเองก็คือทีวากับดามิทรีนะครับผมซึ่ง2ตัวนี้ก็คือเหมือนได้ฟรีอ่ะก็ดีนะครับเป็นดีเจชื่อดังเลยนะครับผมเดี๋ยวทีวาได้ฟรีเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกนะครับผม แล้วก็กิจกรรมพิเศษนะครับครั้งแรกกับการเฉลิมฉลองครบรอบนะครับก็มีกิจกรรมใหม่ด้วย ก็อันนี้ต้องกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เลยนะครับกดติดตามแล้วจะไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆนะครับซึ่งจะเป็นเหมือนตู้สุ่มกาชาแล้วก็เป็นเหมือนแบบ อะไรสักอย่างเดี๋ยวพี่ต้องจัดการให้นะครับผมเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้นะครับถ้าเกิดมันมานะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ของฟรีนะครับแต่ทางด้านของซ้ายขวาขวานี่ขวานี่น่าจะดูถ้าถือโทรศัพท์ก็ขวาป่ะขวานะครับผมนี่ก็จะเป็นทางด้านของชุดนะครับอาจจะได้ฟรีนะพี่ก็ไม่การันตีนะซึ่งเอาโทเค็นนะครับเป็นรูปตัวโฟเนี่ย มาหมุนนะครับเป็นเหมือนตู้สุ่มกาชานะครับหมุนแก๊ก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 5 spin อะไรประมาณเนี้ย มันก็เหมือนการสุ่มนะครับแล้วก็จะได้โทเค็นมานี่แบบนี้เลย เป็นโทเค็นอยู่ในบอลนะครับผม5บอลนะครับผมไม่ใช่ Master Ball นะ ก็คือมันจะมีโทเค็นข้างในอีกแล้วก็ไปต่อจิ๊กซอว์อีกนะครับผมก็อันนี้คือคร่าวๆนะที่พี่รู้มานะครับผม <coughs> นี่เลยประมาณนี้เลยเราก็ได้โทเค็นพวกนี้นะครับผมและอาจจะส่งให้กันได้เดี๋ยวพี่จะส่งให้สำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมแล้วรูปโทเค็นรูปจิ๊กซอว์เป็นยังไงโทเค็นจะเป็นแบบนี้จิ๊กซอว์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งพี่ก็จะแจกนะครับพี่มีเยอะนะครับผมก็คือเป็นการต่อภาพของ การเฉลิมฉลอง Free Fire ครบรอบ 4 ปีด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยของฟรีนี้ไล่ไปตั้งแต่ระดับตึ๊ดๆถึงนู่นเลยนะครับผมแล้วก็ชุดแฟชั่นที่เราต้องมีนะครับผมไม่รู้ว่าแจกฟรีกี่อันนะแต่น่าจะขายแหละรู้สึกว่าอันแรกก็ขายแล้วนะครับผมอันที่2ก็เป็นชุดสีส้มเนี่ยยังไม่ขายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันชุดแรกเนี่ย Sonic Troop ก็คือขายไปแล้ว อีกอันนึงยังไม่มานะครับพี่ก็ไม่รู้มาตอนไหนนะเดี๋ยวต้องรอ GM ประกาศก่อนหรือบอกในเพจนะครับผม แล้วก็ชุดนี้ก็ชุดผู้ชายเนี่ย น่าจะได้ฟรีนะครับชุดทางด้านขาวๆน่าจะได้ฟรีนะครับผมพี่คิดว่านะแล้วก็มีทางด้านของรู้สึกว่าจะเป็น P40 หรือ UMP พี่ก็ไม่รู้นะน่าจะเป็น P40 นะน่าจะได้ฟรีนะครับผมแล้วก็ skin มีดแล้วก็คาตานะอันนี้ก็น่าจะได้ฟรีหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นตรีมอาวุธนะครับน่าจะ เซิร์ฟอื่นน่าจะได้ฟรีเซิร์ฟไทยไม่น่าจะได้ฟรีแล้วก็มีสกายวิงแล้วก็รถบิ๊กฟูดนะครับพวกนี้ก็คือเป็น skin นะครับแต่เราไม่รู้ว่าแจกฟรีกี่อันนะน่าจะ 2-3 อันหรือจะขายอันนึงก็แล้วแต่นะครับผม แล้วของเบ็ดเตล็ดพวกนี้พวกการันตีนะครับว่าแจกฟรีนะครับ3ชิ้นสุดท้ายนี้พี่คิดว่าแจกฟรีนะไม่ว่าจะเป็นกล่องดวงใจหรือล่มหรือกีตาร์กระเป๋ากีตาร์นี่คือแจกฟรีนะครับผมเพราะอะไรแจกฟรีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับถึงเวลาปลดปล่อยกับปาร์ตี้สุดมันนะครับผม ก็เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับบอกเลยงานนี้ของฟรีเยอะมากนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมดูหัวสั่นงอกแงกงอกแงกอีกแล้วนะครับก็ดีใจนะครับได้ตั๋วมาแล้วก็จะมีแท็บ UID ของเราอยู่ข้างล่างแบบนี้ ก็เช็คดูนะครับผมถ้าไม่ตรงกับ ID ก็ไม่รู้ยังไงนะครับผมแต่มันน่าจะตรงนะครับเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟไทยนะครับ 4TH นะครับผมมันคือเซิร์ฟไทยนะมันก็น่าจะได้ทุกคนนะครับผม ประมาณนี้เลยแล้วของฟรีทั้งหมดนะครับมันก็บอกแล้วนะว่ามี skin ระเบิดเอ้ยล่ม ยกตัวอย่างตามภาพนะครับว่าจะเป็นกระเป๋ากีตาร์นะครับผมหรือ skin ระเบิดนะครับผม ติดไว้ที่ AK มังกรก่อนสำหรับคนที่อยากได้ AK มังกรใจจะขาดนะครับผม มันมีโค้ดขายถ้าเกิดพี่เปิดขายโค้ดเนี่ยคือจะซื้อกันไหมครับผมพี่ขายถูกแบบร้านอื่นขาย1โค้ด15 บาทพี่ขาย1โค้ด12 บาทเนี่ยเอาปะเอาปะถ้าพี่ขายอ่ะ <coughs> อันนี้ถามนะถามเม้นได้นะครับผมก็ เดี๋ยว ยังไงถ้าเกิดคอมเมนต์ว่าขายก็เดี๋ยวขายให้นะครับผมก็ยาวๆไปเลยนะครับเพราะพี่ก็ใช้ d t แท็นะพี่ก็มีโค้ดนะครับผมสามารถขายได้ น้องๆก็อุดหนุนพี่ได้นะครับผมประมาณนี้เลย <coughs> ก็ชุดก็2ชุดนี้ก็มีชุดนี้ชุดแต่งงานกับ AK นะครับก็เอาโทเค็นไปแลกได้นะครับก็สำหรับคนที่อยากให้ขายก็เม้นมาคุยกันได้นะครับว่าขายพี่ผมจะซื้อโอเคเดี๋ยวพี่จัดให้ขายถูกๆร้านอื่นขายเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ขายถูกกว่านะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วมันมีของหลายอย่างเลยนะครับผมวันที่20นี่คือแจกของฟรีเยอะมากแล้วก็ตัวละครทีวาในวันที่28แจกฟรีการันตีนะครับผมแล้วก็จบแมตช์วันที่28เหมือนกัน ยิ่งเล่นก็ยิ่งได้เศษผลึกนะครับรวมไปสามารถแลกใน เป็น Diamond Royale ได้นะครับผมแล้วก็ภารกิจ4ปีวันที่20ถึง29นะครับก็จะเป็น skin รถ Bigfoot แล้วก็รวมพลฉลอง4ปีตั้งตี้ Free Fire ก็เหมือน 4v4 อะครับผม ซึ่งแบบว่า เหมือนแบบตั้งตี้ตีแบบแข่งขันอะไรประมาณนี้นะฟอร์มทีมชิงถ้วยกลับมาแล้วก็คือเหมือนแบบการแข่งขันนะครับผมสนุกสนุกสนานนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ให้เราแข่งยิงกันเพื่อเอาท่า30วันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวพอมันมาจริงๆวันที่20นะครับพี่จะทำให้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ Diamond Royale ใหม่มาแล้ว เป็นชุดคนป่านะครับผมอาปาเช่นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ล้อเล่น ก็เป็นเหมือนอินเดียแดงนะครับผมอินเดียนแดงอินเดียนแดงนะครับผมอินเดียนี่ไง โลโก้ อินเดียแดงนะครับผมประมาณนี้ ก็คือสุ่มได้นะครับ ถ้ามีตั๋วนะครับ ซึ่งตอนนี้คือพี่มีปัญหากับอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งมันเป็นหาอะไรไม่รู้ มันนะครับผมมัน ping ไม่รู้มัน ping เพราะอะไรนะครับ ต้องไปถอดปลั๊กซะหน่อยนะ Wi-Fi เนี่ย สุ่มไปสุ่มมามันก็หมุนแต่ตั๋วหายแต่ของไม่ขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวลองใบหนึ่งดิ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ได้มาแล้ว ถาวรด้วยเป็น แว่นตาโง่ๆหนึ่งอันนะครับ ผมก็ช่างมันเดี๋ยวเราเอาเศษผลึกคริสตัลไปรอแลกในอนาคตก็ได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับ ตอนนี้มัน ping อีกแล้วนะครับ เน็ตพี่นะครับ ก็ช่างหัวมันครับผมสำหรับคนที่อยากให้พี่ขายโค้ด AK มังกรฟ้าก็เม้นมาคุยกันได้นะครับ ผมว่าขายเถอะพี่ผมจะอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวไปกดติดตามที่เพจหรือติดต่อมาได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้เลย ทุกคนก็ได้ตั๋วเหมือนกันหมดแล้วนะ ก็เตรียมตัวรอวันที่ 20 นะครับ กิจกรรมก็มาวันนั้นครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ รับรองครับงานนี้ของฟรียกเซิร์ฟจริงๆครับผม